ครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์หลังเล่นโปเกมอน Scarlet and Violet จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนโปเกมอนมายาวนานนะครับ ก็จะรู้ว่าเกมโปเกมอนเนี่ยถูกพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่สมัยเกมบอยนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยก็ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch นะครับ อย่าง Scarlet and Violet หลังจากที่ผมเล่นมาแล้วเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเกมค่อนข้างดีนะครับ พอมันเป็นเกม Open World แล้วเนี่ยมันก็ให้อิสระกับผู้เล่นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในด้านของเนื้อเรื่อง การตามหาโปเกมอนใหม่ๆ ระบบใหม่ๆ จุดนี้เนี่ยทำได้ดีในหลาย ๆ มิติเลยทีเดียว ขอพูดในจุดที่ชอบก่อนแล้วกันนะครับ คือพอมันมีความเป็น Open World แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าในภูมิภาคพาวเดียนะครับของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างสวยงามนะครับ เกมทำจุดนี้ได้ดีนะครับ แล้วเนื่องด้วยภาคนี้เนี่ยมันมีการแบ่งโรงเรียนนะครับ ใครที่เล่นโปเกมอนมาจะรู้ว่ามันมีการจำหน่ายขายคู่ 2 ภาคกันมายาวนานแล้วใช่ไหมครับ ภาคนี้ก็เช่นกันนะครับ ซึ่งความแตกต่างก็ไม่ค่อยจะมากเท่าไหร่สำหรับ 2 ภาคที่เราจะรู้กันว่าเวลาเราเล่นโปเกมอนเนี่ยการเล่น 2 ภาคเนี่ยมันจะมีความต่างกันก็คือโปเกมอนจะต่างกันนะครับ เนื้อเรื่องก็จะต่างกันบางส่วนเท่านั้นเองแล้วก็ที่สำคัญก็คือโปเกมอนในตำนานให้จับต่างกันนะครับสำหรับ Scarlet กับ Violet มันก็เป็นแบบนั้นแหละครับ แต่ให้คุณผู้ชมรู้นิดนึงว่าคือพอมันอยู่ในธีมเนื้อเรื่องของโรงเรียนแล้วเนี่ยการเลือกภาคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคส้มกับภาคม่วงเนี่ยมันก็จะอยู่คนละโรงเรียนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเนื้อเรื่องที่ไปเจอเนี่ยสำหรับคนที่เล่น ภาค ของ Violet เนี่ยก็จะไปเจอโรงเรียนฝั่งตรงข้ามสำหรับใครที่เล่นภาคของ Scarlet เนี่ยก็จะไปเจอโรงเรียนฝ่ายตรงข้ามเช่นเดียวกันนะครับซึ่งจุดนี้ผมว่าเขาทำธีมนี้ได้ดีนะครับแล้วก็เครื่องแบบการแต่งตัวของตัวละครเนี่ยมันก็จะออกไปทางชุดนักเรียนนะครับแต่ว่าตัวละครเราก็ยังสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เช่นเคยนะครับเหมือนกับภาค Sword and Shield สำหรับภาคนี้เนี่ยเราก็เดินไปเจอโปเกมอนใน map ได้เลยนะครับเดินไปจับได้เลย รวมถึงไอเทมเนี่ยสามารถสั่งให้โปเกมอนเราเนี่ยเดินไปเก็บได้นะครับ ถ้าใครเล่นภาคนี้เนี่ยจะรู้ว่าไอเทมเนี่ยมันสามารถ craft แล้วก็เอามาสร้างเป็น TM ได้นะครับ ซึ่ง TM เนี่ยมันก็คือการให้โปเกมอนเราเนี่ยเรียนรู้ท่าโจมตีนั่นเอง แล้วเราก็ สามารถสร้าง TM ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกมเนี่ยมันมีมิติหลากหลายมากขึ้นนะครับ เกมมีระบบ camping ด้วยนะครับ จุดนี้ก็สามารถทำอาหารแล้วก็ buff ตัวละครได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังสามารถเรียกได้ว่าเสริมค่าการค้นหาโปเกมอนนะครับ มันอาจจะมีอาหารบางชิ้นที่กินแล้วเนี่ยสามารถเจอ มีโอกาสเจอโปเกมอนธาตุพืช มีโอกาสเจอโปเกมอนธาตุ fairy อะไรประมาณนั้นนะครับ รวมถึงระบบแคมป์เนี่ยมันยังทำให้เราก็เรียกว่ามีโอกาสได้เจอไข่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ประหยัดเวลาสำหรับคนที่มีงานประจำนะครับ ที่ไม่มีเวลาเล่นโปเกมอนเยอะขนาดนั้นนะครับ และสิ่งใหม่ของภาคนี้ก็คือเรื่องของ Terastal นะครับ นั่นก็คือ โปเกมอนเราเนี่ยสามารถมีธาตุเขาเรียกว่าเป็น Tera Type นะครับที่เป็นเหมือนคริสตัล เราสามารถ มีท่าโจมตีแล้วก็ โปเกมอนเราเนี่ยสามารถ มีธาตุใหม่ได้ เรียกได้ว่า เวลาเราเดินไปเจอ โปเกมอนที่เขาเรียกว่าอะไรนะมีเรืองแสงเนี่ยใน map เนี่ย ตัวนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถจับเขาได้นะครับ แล้วพอจับโปเกมอนตัวนั้นได้เนี่ยโปเกมอนตัวนั้นอ่ะมันจะมีค่า Tera Type นะครับก็คือเป็นธาตุใหม่ที่เกิดขึ้นมานะครับ คือจุดนี้เนี่ยเป็นสิ่งใหม่ที่เขาเอาเข้ามาในภาคนี้นะครับ ผมในส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบนะครับ ก็มีความแปลกใหม่ดี มันก็ทำให้เราทดลองอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับโปเกมอนนะครับ เจอโปเกมอนที่มี Tera Type ให้เราได้จับมาแล้วก็เอามาใช้งาน จุดนี้น่าสนใจเลยทีเดียว ถึงเกมจะเป็นเกม Open World นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถเดินได้ทั่วภูมิภาคตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เกมเนี่ยมันก็จะมีการไล่ระดับไปนะครับ ค่อยๆตียิมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จนไปถึงโปเกมอนแชมเปี้ยน คือมันจะ เหมือนระบบภาคก่อนๆที่มีการสู้ยิมนั่นแหละนะครับ ให้อารมณ์แบบนั้น ซึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องค่อยๆผ่านเนื้อเรื่อง ค่อยๆตียิมไล่ไปผ่านบททดสอบไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันทำได้ดีอยู่แล้วของโปเกมอนนะครับ มันเป็นเอกลักษณ์เป็นเสน่ห์ของโปเกมอนมายาวนานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการมี Open World เนี่ยมันทำให้เกมสนุกขึ้น แล้วก็มีมิติมากขึ้นนะครับ จุดนี้พอมันเป็นโปเกมอนที่เป็น Open World มีความอิสระ แล้วก็เสน่ห์ของโปเกมอนที่มีอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยค่อนข้างกลมกล่อมแล้วก็ลงตัวมากๆ สรุปโดยรวมสำหรับโปเกมอน Scarlet และ Violet นะครับ เรียกได้ว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่นะครับของเกมโปเกมอนเลยก็ว่าได้นะครับ ผมค่อนข้างชอบนะครับ เล่นแล้วก็ประทับใจ ซึ่งผมเนี่ยก็ตามโปเกมอนมาหลายภาคอยู่แล้วนะครับ เรียกได้ว่านี่เป็นอีกมิติหนึ่งแล้วก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ค่อนข้างประทับใจนะครับกับโปเกมอนภาคนี้มากๆเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ